นี่คือ
โห
นี่คือจักรยานยนต์ไฟฟ้าหนึ่งในหลาย ๆ รุ่นที่เรามีนะครับ
อุปกรณ์ขุดเหมือง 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 ขุดเหมือง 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 ผมถามดีกว่า มีอันไหนขายดีบ้าง
990 บาท
พระเจ้า 990 บาท AJ ไอเครื่องเล่น DVD พระเอกตัวจริงเนี่ย ตายหรือยัง จบหรือยัง เฮียครับ
ครับ
เราทำคอนเทนต์ช่วยเหลือคนทำมาเยอะมาก เดินทางไปแจกของคน คนที่มาทำมาหากิน คนที่เป็นคนดีจำไอ้กล่องของขวัญที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าข้างในได้ไหม
จำได้
ที่เราตะเวนไปสร้างรอยยิ้มให้คนสร้างความสุขให้คน พี่รู้ไหมนั่นน่ะเราไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาเมื่อก่อนน่ะเราควักตังค์ตัวเองไปหาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า
เออ
ปรากฏมีเจ้าหนึ่งเขาลดราคาให้เราครึ่งหนึ่งแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อเองเราบอกว่าเราอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้ามาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้คนเชื่อไหมเขาเรียกเข้ามาคุยที่บริษัทแล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าถ้าทำเรื่องดีๆแบบนี้ให้สังคมหยิบไปเลย
เฮ้ย
หยิบไปเลยไปเป็นกล่องของขวัญนี่แหละเป็นเหตุผลที่ผมอยากพาพี่มาเจอผู้ใหญ่ใจดีบ้านนี้ด้านหลังเนี่ยคือเราอยู่ในห้องประชุมของ
โหดีเลย
AJ
นะ
AJ ของพี่เนี่ยคืออะไร
เครื่องเล่น DVD อาสมบัติเมธินี
AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริง
เอาตรงๆนะในรถพี่ดีบอกว่าเฮ้ยเฮียยังไม่เลิกกิจการอีกเหรอ
ในใจผมเนี่ยจากใจผมเลยนะผมว่าตอนนี้เครื่องเล่น DVD หรือเครื่องอะไรที่แบบว่าที่เกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่
ยุคนี้ไม่มีใครใช้ DVD แล้วเขาดู Netflix กันแล้ว
มันตายไปแล้ว
คำถามในใจพี่แอนดี้ก็คือ AJ อ่ะที่ทำ
ตายยัง
ไอ้เครื่องเล่น DVD อ่ะตายไปแล้วไม่ใช่เหรอยังอยู่อีกเหรอ
ผมว่าตายนะ
เอางี้อยากรู้ใช่ไหมถามนี่เลย CEO เขาเลย
ว้ายใช่
สวัสดีครับยังไม่ตายครับยังไม่ตาย
ยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ขออนุญาตถอนมาร์กนะเราตรวจ ATK กันละ
โอเคเรียบร้อยครับ
ได้เราตรวจ ATK กันหมดแล้วนะครับขออนุญาตถอดแมสคุยกันนะครับนี่ขอแนะนำก่อนสวัสดีครับพี่จอม
อันนี้พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือพี่จอมผู้ใหญ่ใจดีนี่ CEO ของ AJ นี่คือคนที่มอบเครื่องใช้ไฟฟ้าไปให้เราไปแจกไปสร้างความสุขให้คนก่อนอื่นเลยขอบคุณ
ขอบคุณมากๆและ
พี่จอมแล้วก็ขอบคุณบริษัท AJ ก่อนเลยนะครับที่ช่วยเราพี่จอมเป็นตัวแทนของบริษัท AJ หนึ่งเรามาขอบคุณสองเลยพี่แอนดี้เขาถามตรงๆ AJ ไอเครื่องเล่น DVD พระเอกตัวจริงเนี่ยตายหรือยังจบหรือยัง
ถ้าถามว่า DVD นะยังไม่ตาย
จริงป่ะฮะ
เฮ้ย
จริงครับต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ทุกคนนึกว่าเฮ้ยคนไม่ดูแล้วไม่ใช่แล้ว DVD แต่จริงๆไม่ใช่ยังเป็นสินค้าที่เรายังขายได้ดีและยังขายได้ดีมากด้วย
ยังมียอดขายแบบว่าที่คุณไม่รู้คือขายเยอะมาก
ครับอย่างเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เราดูมือถือ
Netflix YouTube
Netflix ดู YouTube ดูอะไรแต่คนต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยบางทีอยากดูกับ Family เราไม่แต่คนไม่เปิดมือถือดูพร้อมกันนะไม่ใช่เขาก็เปิดทีวีดูอะไรก็ดูหนังหนังอะไรหนังแผ่นเขาไม่มีหรอกมานั่งเปิดดู Netflix ดู YouTube ไม่มีเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้ยังมีอยู่
สรุปก็คือเครื่องเล่น DVD ยังขายดีอยู่
ยังไม่ตาย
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 ไม่เท่านั้นเจอสินค้า AJ แบบว่าเป็น300 SKU
คือต้องบอกว่าพอเราพูดถึงเรื่อง AJ เนี่ยคนมันจะคิดถึงอย่างเนี้ยอย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงคือ DVD ตามมาด้วยคาราโอเกะ
เครื่องเล่น หน้า
แต่จริงๆ AJ เนี่ยเรามีสินค้าหลากหลายผลิตภัณฑ์มากนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนทีวีก็มีตู้เย็นก็มีเครื่องทำน้ำร้อนเตารีดปัจจุบันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราขายดีมากคือเตา
ครับ
induction เตาหมูกระทะเตาอะไร
เตาแบบเกาหลีอ่ะ
เอางี้พูดไปไม่เชื่อหรอกไปดูด้วยตาตัวเองว่า AJ มีมากกว่าเครื่องเล่น DVD จริงไหมพาไปดูฮะ นี่คือ
โห
นี่คือจักรยานยนต์ไฟฟ้าหนึ่งในหลายๆรุ่นที่เรามีนะครับ
เฮ้ยผมนึกเอาผมตกใจนะผมนึกว่าเข้ามาในโชว์รูมยี่ห้อแบบญี่ปุ่นนะนี่คือรถไฟฟ้าของ AJ วิ่งได้จริงบนถนน
วิ่งได้จริงจดทะเบียนจริงวิ่งได้จริงนะครับเราจะมีบอกอยู่ด้วยว่าAJEV Bike เนี่ยจดทะเบียนได้นี่คือจุดขายของเรานะครับ
ครับ ลองดูนะฮะนี่คุณแอนดี้นะคุณทำให้ดูนะพี่เอาตรงนะ
อันนี้มันคือยังไงพี่ต้องชาร์จไว้กี่ชั่วโมงไงฮะ
แล้วแต่รุ่นครับมันก็ชาร์จได้ตั้งแต่4 ถึง 8 ชั่วโมงแล้วแต่ไซส์ของแบตเตอรี่แต่ว่าวิ่งเนี่ยโดยขั้นต่ำก็วิ่ง minimum ก็ประมาณ 5-60 กิโลส่วนเรื่องความเร็วก็จะมีตั้งแต่วิ่งได้60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบางคันบางรุ่นก็ไปถึง 80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วแต่ไซส์ของมอเตอร์แล้วแต่ไซส์ของแบตเตอรี่
ไม่ใช้น้ำมัน
ไม่ใช้น้ำมัน
ใช้ไฟฟ้า
100%
พี่จอมผมเซอร์ไพรส์มากผมว่าอันเนี้ยมันเป็นสล็อตเหมือนสเกลสกูตเตอร์แต่มันมี display แบบนี้ด้วยเหรอโอ้โห my god
อันนี้ touch screen หรือไง
ไม่ touch ครับ
ไม่ touch ใช่ไหม
เอาตรงๆผมไม่เคยเห็นผมเห็นรถสกูตเตอร์มีเป็นจอหน้าปัดแบบ
ครับ
manual อะตอนนี้เป็นหน้าปัดแบบนี้แล้ว
โอ้โห
เป็น display แบบนี้แล้ว
ครับ
อันนี้เหมือนเทสลา คล้ายๆเหมือนเทสลา
นี่คือห้องดูฮะ
เสียงจะดังนิดนึงนะครับ
ได้ครับพี่ นี่คือห้องขุดบิตคอยน์
โอ้ย
ข้างในนี่ลม flow เพื่อให้ตัวคอมพิวเตอร์มาทำงาน
ถูกต้องเราใช้เครื่องขุดเนี่ยซึ่งเป็นเครื่องสำหรับขุดเหมืองขุดบิตโดยเฉพาะเลยวิธีการวางเนี่ย
ครับ
เราวางตามหลักการที่มันควรจะเป็นทุกอย่างการที่เราต้องทำเราต้องทำเป็นห้องร้อนและห้องเย็นอย่างตรงเนี้ยจะเป็นห้องเย็นเพราะว่าความร้อนทั้งหมดจะถูกถ่ายเทไปอีกห้องหนึ่ง
นี่คืออุปกรณ์ขุดเหมืองอุปกรณ์ขุดเหมืองอุปกรณ์ขุดเหมือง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 นี่คือบิตคอยน์ที่เขาขุดกัน24ชั่วโมงแล้วทำปลั๊กทำทุกอย่างรอไว้ห้องนี้ทั้งหมดจะเป็นห้องขุดบิตคอยน์ทั้งหมดให้ดูแค่นี้นะครับเพราะห้องนี้ นี่คือโชว์รูม AJ ในห้าง
เป็นแบบนี้
ก็คือถ้าใครอยากจะมาลองดูสินค้าจริงคุณมาดูที่นี่ได้เลย
มีเกือบทุกอย่าง
เกือบทุกอย่าง
ตั้งเกือบทุกอย่างเพราะบางอย่างก็ขายดีก็หมดไปของเติมไม่ทัน
โซเอาไปแล้วมีนี่ขอโทษที
โอ้โหนี่คลาสสิก
Hip Hop baby yo what's up yo what's up
แต่มันเป็นวิทยุธรรมะ
เป็นวิธีจะมาขอบคุณมาก
อ๋อนี่วิทยุธรรมะฮะอ๋อ
ไอเรานึกว่า boombox
อันนี้วิทยุธรรมะ โอเคอันนี้ก็เป็นวิทยุเพลงลูกทุ่งอะไรก็ว่าไป
นี่ไงก็มีเขียนลูกกตัญญู music box แบบลูกทุ่งเพลงดังอะไรอย่างงี้ นะครับผมโอ้เยี่ยมเลย
มาที่นี่ผมขอนิดนึงคือสินค้าเรามีเยอะมากพี่จอมผมถามดีกว่ามีอันไหนขายดีบ้างผมขออันที่ขายดีผมอยากรู้
อันไหนขายดีสุดอ่ะ
ของ AJ
ถ้าเป็นเรื่องของเครื่องเสียงเราก็ขายดีหลายตัว
ครับ ครับพี่
แต่ปรากฏว่าตัวที่เราขายดีที่สุดเนี่ยจนตอนนี้ของขาดตลาดเลย ก็คือตัวลำโพงตัวเล็กนะครับ
พี่อย่าล้อเล่น
ลำโพงพกพา
นี่เหรอ
ครับผม ใช่ครับ
ตัวนี้ขายดีจนหมดสต็อกเหรอ
ครับ ครับด้วยเหตุผลว่ามันเป็นลำโพงเล็กที่มีล้อลาก
มันพกพาไปได้
พกพาไปได้เอาไปฟังเพลงเอาไปบรรยายได้
อันเนี้ยสมมุติพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เขาเอาไปติดไมค์พูดได้เลยถูกไหม
ใช่ครับ
เนี่ยลากไปสมมติว่าผมขายของตลาดนัดผมขายของตลาดนัดผมก็ยืนเนี่ยพูดเอาเลยพูดไปด้วยไลฟ์ไปด้วยขายได้เลย
เหยียบไป จะ ขึ้นบนกระบะหลังกระบะได้หมด
หรือว่าจะไปแบบว่านอกสถานที่เปิดเพลง outdoor กัน
ไปทะเลไปทะเล
ร้องรำทำเพลง
ก็ได้
โอ
อัน้นี้คือขายดีสุดเลย
อันนี้ก็ขายดีที่สุด
มีเท่าไหร่หมดอันนี้นะครับมีเท่าไหร่หมดราคาอยู่ที่
990 บาท
พระเจ้า990 บาทพี่น้องฮะ990 บาทครับอะไรที่ขายดีครับ
เมื่อกี้ที่ผมบอกไว้ครับก็คือจะมีเตา
เป็นพวกตระกูลเตาแบบปิ้งย่างชาบู
และราคาจับต้องได้ดีมากเลย
ใช่เตาปิ้งย่างชาบูเนี่ยครับเราจะมีพวกนี้ นะครับเป็นตัวที่ขายดี
ครับ
นะครับลูกค้าติดใจเรื่องนี้แล้วก็มีเตาอันเนี้ยสองระบบคือจะเป็นชาบูก็ได้จะปิ้งย่างก็ได้
ผมขออนุญาตเอาออกมาให้ดูแล้วกันนี่เตาไฟฟ้าคือปรับระดับตรงนี้เลยกดออโต้
กดตรงนี้เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นทัชโบ
แล้วก็ซื้อตอนนี้ก็คือแถมหม้อชาบูอย่างนี้เลยแล้วก็เสียบปลั๊กปั๊บหุงทำ
แถมหม้อด้วย ครับ
คืออย่างนี้ต้องอธิบายก่อนว่าหม้อเนี่ยมันต้องใช่กับตัว
กินได้เลย
induction ด้วยนะ
ตัวเตาไฟฟ้าด้วย
มันต้องเป็นสแตนเลส
ถ้าเป็น ใช่ถ้าไม่สแตนเลสเนี่ยมันจะไม่ร้อนนะ นั่นแหละ
แล้วราคาเนี่ยผมบอกเลยนะ
จับต้องได้
ราคาจับต้องได้นี่ไม่ถึง900จอมครับวันนี้ขอบคุณมากที่พี่จอมพามาตะลุยอาณาจักร
ครับผม
AJ พวกผมได้เรียนรู้เลยว่า AJ เนี่ยครบวงจรเลยนอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วผมเปิดหัวผมมากว่าเฮ้ยธุรกิจเดี๋ยวนี้ปรับตัว
ผมอยากกลับไปถามพี่ในวันแรกดีกว่า
ครับ
วันที่ AJ ประสบความสำเร็จเนี่ยเคยคิดไหมว่าเราจะแตกแขนงมี product เพิ่มมีการลงทุนทำเหมืองขุดอะไรต่างๆเนี่ยเคยมีความคิดตั้งแต่สมัยนู้นเลยไหม
คือต้องบอกว่าความคิดเนี่ยบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดไม่ถึงแต่แน่นอนว่าในแง่ของเชิงนักธุรกิจหรือเชิงธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องต่อยอดมีโอกาสเข้ามาเราก็ต่อยอดไปเรื่อยๆเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้มันจะมีอะไรเทคโนโลยีไปถึงไหนเพราะฉะนั้นมันสำคัญอยู่ที่ว่าคิดไม่คิดไม่รู้แต่เราต้องก้าวให้ทันตามให้ทัน
สุดท้ายละพี่จอมในฐานะที่พี่เป็น
ครับ
CEO แบรนด์ของ AJ ผมถามก่อน
ครับ
key ของ Success ที่ทำให้ AJ แบรนด์คนไทยแล้วมีชื่อเสียงแล้วขายดีมาจนทุกวันนี้เคล็ดลับ
ครับ
Success ของความสำเร็จคืออะไรฮะ
คืออะไร
Key Success ก็คือเรื่องของการขายสินค้าที่มีคุณภาพพอมีคุณภาพคือเกิดความเชื่อมั่นครับพอเกิดความเชื่อมั่นนั่นก็คือการยั่งยืนของแบรนด์ละ
Key Success คือขายของดีมีคุณภาพซื้อแล้วเกิดการซื้ออีกส่วนสุดท้ายนี้ผมบอกเลยนะมาตะลุยอาณาจักร AJ นอกจากได้ความรู้แล้วได้แบบว่าเปิดหัวให้กว้างตาสว่างขึ้นเยอะแล้วสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะขอบคุณมากๆคือผมกับพี่แอนดี้อยากจะขอบคุณพี่จอมนะครับแล้วก็บริษัท
ถูก พี่จอมมากๆ
AJ นะครับ
AJ ด้วย
ขอบคุณทั้งบริษัทเลย
ครับ
ที่มาร่วมสนับสนุนเรานะครับเอาสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาร่วมสร้างความสุขให้คนไทยร่วมกับเรา
ครับ
ถูกต้องเลย
นะครับ ขอบคุณ AJ ไว้ณที่นี้ครับและนี่คือแบรนด์คนไทยที่ครองใจคนไทยมากว่า
ขอบคุณมากเลยนะครับ
20 ปีครับบริษัท AJ ครับ